บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ
วันนี้จะพามาชมบ้านเปล่ายูนิตที่ สี่สิบสามกันค่ะ
บริเวณ
ที่จอดรถทางโครงการได้ทำหลังคากันแดดกันฝนไว้ให้แล้วค่ะ
พิเศษสำหรับยูนิตนี้ทางโครงการได้ปูหญ้าลงสวนและต้นไม้ใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลย
เข้ามาโซนแรกจะเป็นโซน living ขนาดห้องเนี่ยจะกว้างมากๆเลยนี้จะเป็นโซนครัวทางโครงการได้มีการ
ส่วนโซน
built-in แล้วก็ลงซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยค่ะ
ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องเก็บของแล้วก็ห้องน้ำด้านล่าง ต่อมาจะเป็นโซนห้องนอนสำหรับห้องนี้สามารถปรับเป็นห้องทำงานหรือห้องผู้สูงอายุก็ได้
เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันเลยในส่วนของด้านบนจะมีทั้งหมด
เลย
สาม ห้องนอน และมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ ห้องนอนแรกเนี่ยก็จะกว้างมาก เหมาะสำหรับวางเตียง ห้า ฟุต แล้วก็ลงเฟอร์นิเจอร์ได้อีก สำหรับห้องน้ำทุกห้องทางโครงการได้ลงสุขภัณฑ์และแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะมาห้องนอนที่สอง
ต่อมา
ห้องนี้ก็กว้างมากไม่แพ้กัน หรืออยากจะปรับเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องพักหรือว่าห้องเก็บของก็ตอบโจทย์ห้องต่อไปจะเป็นห้องไฮไลท์ของเราเลยค่ะ
ห้อง
ห้องนี้คือห้อง master bedroom สำหรับห้องนี้จะมีขนาดที่กว้างมากๆ เหมาะสำหรับลงเตียง king size แล้วก็ลงเฟอร์นิเจอร์ได้จัดเต็ม และสำหรับตรงนี้ทางโครงการได้แบ่งโซนไว้สำหรับ walk-in closet จะมีห้องน้ำในตัวที่ขนาดกว้างมาก
ซึ่ง
ทางโครงการได้ลงสุขภัณฑ์และลงกระจกบานใหญ่ไว้ให้เรียบร้อย
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักมาที่เพจโครงการศิริญญาได้เลยนะคะ